สวัสดีครับผม น้องวันนี้ เรามาดูไอ้ซากงูใหญ่นะงูยักษ์ใหญ่ มันอยู่ในป่าละเมาะ ตัวใหญ่เติบได้นี่เห็นไหม ไม่จำแขนเลยวะ งูจงอางว่างูเห่าวะ เพราะว่ามันต้องอยู่ใน ไข่ใน ตอนี้แน่นอน เพราะว่าในนี้มันจะมีหนู งูกับหนูมันจะอยู่นำกัน งูจะไล่หนูเจนี่คุยกันนะ นี่จะเป็นขุยหนู หนูก็หลายป่าละเมาะ ใจไอ้ห้องดังดังส่วนตัวนี้ผมจะเอาไก่มาเลี้ยงตัวนี้ เป็นไก่พื้นบ้าน เอามาปล่อยในคอก ก็ต้องให้ให้มันสะอาดหน่อย กุ๊กกุ๊ก ไก่ ไก่มันจะแข็งแรงนะเราเลี้ยงตามทุ่งนา แต่ก็ จุดข้อเสียก็คือพวกหมาพวกนี้จะมากัดมันนะ ผมเลยมีวิธีก็คือสร้างรั้วขึ้นมา รั้วรอบแล้วก็ ทำเป็นรั้วไฟฟ้านะ ป้องกัน หมาเข้ามากัดไก่ ดูเลยนะ ถ้าไก่มัน หากินเองได้นี่เราก็ไม่ต้องซื้อหัวอาหารนะมันจะเป็นแบบต้นทุนต่ำเป็นอาชีพอิสระ สามารถ ถ้าโตจังหน่อยก็จับขายได้นะตัวไหนที่เป็นตัวแม่แล้วก็ฟักไข่ นะไก่ผม เดี๋ยวผมจะพามาดู สร้างงานสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ส่วนอันนี้จะเป็น รั้วไฟฟ้ากัน กันสัตว์เข้ามากัดไก่เลยเพราะพื้นที่ตรงนี้มัน เอาตะข่ายเขียวมาล้อมไว้แล้วแล้วก็ปล่อยเลยแบบนี้ เราก็ไม่ต้องซื้อหัวอาหารมันจะ คุยเขี่ยกินเองตามธรรมชาติ มาดูไอ้หนูเนี่ยเห็นไหม ถ้าผมมีคนไอ้เข้ามา พวกพาดพวกหนูพวกนี้มันก็ จะเยอะ พื้นที่มันก็เริ่มอุดมสมบูรณ์ นี่ขุยหนู สร้างเป็นหนูธรรมชาติได้สร้างขึ้นมาเอง ทางมันก็มีทางมันเป็น ดูกันเลย นี่ตัวนี้ก็มีนะ จะอยู่กับไก่ งูก็มี งูก็งูเห่างูจงอางงูเห่านี่แหละ ทีนี้ถ้าไก่ ไก่มันไอ้อันนั้นมันก็วิ่งนี่แหละมันจะแข็งแรงไก่สมบูรณ์ วันดีคืนดีเราไป ทำงานที่อื่นเนาะแวบมาแล้วก็จับไปขายเห็นพื้นที่ เรามีพื้นที่ พื้นที่นาแทนที่จะทำแต่นานะเราก็สร้างให้ก่อ ก่อ ก่อเกิดประโยชน์ให้เกิดรายได้ ตอนนั้นจะเป็นต้นกล้วยปลูกไว้ชึบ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  หนูหลายเลยนะ เบิกเลย นี่คือการเลี้ยงพื้นที่มันจะอยู่ที่ สองสามไร่นี่แหละนี่นะครับ บางคนเขากินหนูเนี่ย หนูหนูไอ้ หนูท้องขาววะหรือหนูนี่ หนูนะ เป็นได้เลย คือเดียวกับคนเทียวนี่นะ ถ้าเป็นคนกันน่าสิเป็นทางดำ ก็คือไก่ของผมนะมัน ตรงนั้นมัน เริ่มเยอะผมเริ่มขยายออกมา เอาไว้แต่พี่ นี่นะมีหนูพร้อม ไก่ อาชีพอิสระถ้าเราเลี้ยงเลี้ยงแบบนี้ต้นทุนมันจะต่ำก็คือบ่ต้องซื้อหัวอาหารซื้อน้อยๆนะแล้วมันจะหาคุยเขี่ยกินเองไก่ ขังไว้จากวันสองวันแล้วเราก็ปล่อย ปล่อยเอง ปล่อยให้มันหากินเอง ตัวนี้จะเป็นลวดกันมาทำมา กันกันสำรองไว้แต่ว่ารอบนอกทางนู้นมัน จะเป็น รอบกันวัวตรงนู้น แล้วก็มีรูอันตะข่ายเขียวล้อมไว้ นี่นะ แต่นั้นน่าสิเป็นงูเห่า ถ้ามีไก่เยอะมันมันยังสิหนี เพราะว่าไก่กับงูบ่ให้ถูก มันก็น่าสิ พยายามกินไก่อยู่หรอกแต่เราก็ต้องพยายามป้องกันบ่บ่ให้ไอ้ งูเข้ามากินไก่ ถ้าไก่เยอะเข้าเยอะเข้างูมันรำคาญมันก็ เลื้อยหนีไปที่อื่น พอพื้นที่มันจะเริ่ม ไก่มันคุยเขี่ยเด้พื้นที่มันก็ เริ่มไอ้สะอาดสะอ้าน นี่คืออาชีพอิสระ ทุกคน